สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดคลิปเสียง คนคุยกันเรื่องฉี่ อัจฉริยะเปิดคลิปเสียง คนคุยกันเรื่องแตงโมฉี่ซัดตำรวจมั่วนิ่ม เหมือนมาเล่านิทาน จากกรณีการแถลงสาเหตุการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ล่าสุด นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการไทยรัฐนิวโชว์รายงานว่า ในช่อง YouTube ส่วนตัวของนายอัจฉริยะที่ชื่อว่าโคนันเมืองไทย มีการเปิดคลิปเสียงของบุคคลสองราย ที่มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับกรณีแตงโมไปฉี่ นอกจากนั้นนายอัจฉริยะออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันว่า หลักฐานที่ตำรวจนำมาแถลงในวันนี้ เป็นข้อมูลที่ตรงกับของตนเอง โดยตนเองได้ดูกล้องตัวนี้มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเวลาช่วง 22:14 น.หรือ 22:34 น.มีช่างเทคนิคจัดทำมาให้ตลอด ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย เพียงแต่เวลา 22:14 น.ไม่ใช่แซน มันคือเงาของน้ำ แต่ทางตำรวจก็มีการมามั่วนิ่มเอาเองว่า 6 คนอยู่บนเรือ โดยข้อมูลบนเรือตนเองและทีมงานได้เตรียมไว้หมดแล้ว ก่อนที่ต่อมาจะให้สัมภาษณ์กับรายการถกไม่เถียง หลังจากที่ตำรวจแถลงสรุปคดีแตงโมว่า หลังจากที่เห็นตำรวจแถลงจบรู้สึกว่าเหมือนเด็กเล่านิทานให้ฟัง มันขัดแย้งกับความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศ มันมีข้อพิรุธหลายแห่ง 1. ไม่มีการพูดถึงการกระชากของเรือเลย หากแตงโมโดนใบพัดเรือจริง ก็น่าจะต้องมีการกระตุกของเรือ 2. การนำหมูไปจำลองเหตุการณ์กับใบพัดเรือ อ้างว่าหมูโดนดูดไปท้ายเรือ น้ำหนักหมูกับน้ำหนักคนต่างกัน มันเป็นไปไม่ได้ที่เรือจะดูดคนเข้าไปในใบพัด 3. การจำลองที่เอาหุ่นมาแทนแตงโม โดยที่ขาทั้งสองข้างค่อมมอเตอร์เรือ ทั้งที่คำให้การคือแตงโมตกริมฝั่งซ้ายใบพัดเรือ หมุนเป็นวงกลม ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะบาดแผลมันสวนทางกัน มีทั้งด้านข้างและด้านยาว ถามว่าแผลโดนใบพัดแค่ช่วงล่าง แล้วไปโดนที่ด้านขวาได้อย่างไร และแผลมีรอยกรีดเพียงครั้งเดียวไม่มีรอยช้ำเลย บาดแผลมีลักษณะเหมือนรอยแมวข่วน ถ้าโดนใบพัดเรือ แผลจะต้องเปิด ผู้เชี่ยวชาญเองเคยให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าคนตกเรือจะถูกดีดออก จะไม่ถูกดูดเข้าไป ในเมื่อแซนบอกตกท้ายเรือ ตามหลักกลศาสตร์แล้ว คนต้องไปคนละทิศทางกับเรือ เรื่อง GPS มันสามารถแก้ได้ก่อนที่จะปริ้นออกมา ระยะที่วิ่งกับในกล้องมันต่างกัน เจ้าของเรือกับเจ้าของอู่ก็รู้จักกัน คนที่ทำธุรกิจร่วมกันมา ก็จะต้องให้คุณให้กับเพื่อนของเขาอยู่แล้ว ทำไมตำรวจต้องเลือกพยานเป็นเพื่อนของคนบนเรือ ถามว่าถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วจะเลือกช่วยใคร แล้วมีที่สงสัยว่าทำไมคนบนเรือดื่มแอลกอฮอล์หมดทั้ง 6 คน แต่แตงโมเมาคนเดียว เส้นผมก็เจอของแตงโมคนเดียว ไม่มีคนอื่นเลย ถามว่าเป็นการเก็บหลักฐานอย่างมีประสิทธิภาพไหม แล้วทรายมาได้อย่างไร แตงโมกำทรายเสียชีวิต และทำไมต้องกำทราย คนอยู่บนเรือคนหนึ่ง ทำไมรองเท้าถึงมีทราย ทำไมไม่เอาตัวอย่างทรายไปตรวจว่าเป็นชนิดเดียวกันไหม ไหนจะหลักฐานแก้วไวน์ที่ตรวจพบในภายหลัง ทั้งที่ก่อนหน้าบอกไม่พบอะไร จริงๆตำรวจไม่จำเป็นต้องแถลงทั้งหมด แต่ควรจะพูดบ้าง ไม่ใช่บอกพูดไม่ได้ แต่ทำไมข้อมูลถึงรั่วไปถึงคนอื่นได้ ขอถามหน่อย นายอัจฉริยะเล่าต่อว่าสำหรับเรื่องคลิปเด็ด ยืนยันว่าตนจะมีการเปิดคลิปแน่ ซึ่งคลิปนี้ได้มานานแล้ว รู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง บอกแล้วว่ายังมีหลักฐานอีกหลายชิ้น แต่ยังไม่เปิด คลิปที่จะเปิดคืนนี้บอกได้เลยว่าเด็ด ส่วนเรื่องที่ตำรวจขู่ว่าจะดำเนินคดี ตนพร้อมให้ดำเนินคดีได้เลย ตนทำคดีแซนว่าแซนให้การเท็จไม่ได้ทำคดีแตงโม แล้วตนจะดำเนินคดีกับตำรวจทั้งคณะ เรื่องที่มีการให้ข้อมูลทางด้านคดี กับทนายเดชาให้เขาออกมาพูด อาจจะติดคุกทั้งคณะ จริงๆตำรวจต้องรับใช้ประชาชน ไม่ใช่มาขู่ประชาชน ตนก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบการทำงานของตำรวจ สิ่งที่ตำรวจแถลงคนละขั้วกับตนเลย เรามีผู้เชี่ยวชาญเรือ หมอนิติเวชบาดแผล มันไม่เข้ากับใบพัดเรือ จำได้ไหมที่ใบพัดตกน้ำ ทำไมมันหล่นง่ายจัง หลังจากนี้ตนจะไปร้องที่ DSI เพราะคดีนี้ไม่ใช่คดีประมาท แต่สอบไปทางฆาตกรรมมากกว่า ผมทำงานมาโดนมาแล้วหลายคดี ดูหมิ่นเจ้าพนักงานเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บโดนอีกสักคดีจะเป็นไรไป แต่ถ้าตำรวจโดน โดนทั้งคณะนะ ยังมีให้ตายอีกเยอะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ